สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สนใจแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ เอริกเทนฮากครับกุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแสดงความพึงพอใจถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะที่สามารถพลิกสถานการณ์ยิงประตูแซงชนะเอเวอร์ตัน 2-1 ในการฟาดแข้งศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ผ่านมาครับ เทนฮากเองนะครับยืนยันว่าประทับใจในผลงานของนักเตะในเกมนี้อย่างสูงแม้ว่าจะเสียประตูให้กับทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินก่อนที่ทุกคนนะครับจะสามารถเล่นได้อย่างเข้าฝักตลอดทั้งเกมจนกระทั่งสามารถคว้า3แต้มที่สำคัญได้สำเร็จครับ เราตกเป็นรองก่อนอย่างรวดเร็วครับแต่เราตอบสนองได้เป็นอย่างดีครับมันเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเราที่ตอบสนองหลังจากที่เราเสียวันก่อน มันเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเราครับที่ตอบสนองหลังจากเสียหายไปก่อนหน้านี้เราต้องการแสดงปฏิกิริยาหลังแพ้แมนซิตี้ ในครึ่งแรกเรากดดันพวกเขาได้ดีครับมันเป็นเกมที่เรานั้นทำได้ มันเป็นเกมที่เรานั้นทำให้พวกเขาและมันเป็นเกมที่ทำให้เรานั้นมันเป็นเกมที่เราเนี่ยทำให้พวกเขาลำบากผมแฮปปี้กับสิ่งนี้เทนฮากได้เอ่ย กาซิมิโร่ครับเป็นกาซิมิโร่นั้นแก้สถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วครับเราได้เห็นว่าเกมที่แล้วเนี่ยเขามีความสำคัญมากเขาชนะการแย่งบอลหลายครั้งและเขาผ่านบอลให้กับโรนัลโด้ทำประตูเขาเล่นได้ดีครับเมื่อเกมดำเนินไป มาเชียนเองนะครับมีปัญหาที่หลังครับยังไม่นิชัยอะไรตอนนี้ยังไม่ได้มากเราต้องการดูเขาต่อไปเขาแอสซิสต์ประตูแรกได้เราแฮปปี้เช่นกันที่ตัวสำรองทุกรายนะครับลงเล่นกันอย่างได้ดีวารานแสดงเห็นถึงความสำคัญคริสเตียโนโรนัลโดทำประตูชัยได้ต้องยินดีกับเขาด้วยมันเป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ของเขาผมหวังว่าเขาจะยิงได้อีกในเกมต่อๆไปแน่นอนว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่แฮปปี้แต่มันมากแต่ที่มากไปกว่านั้นคือเราแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของเขามันเป็นเกมที่ยากมากในการบุกมาที่นี่เพราะแฟนบอลให้กำลังใจทีมของพวกเขาอย่างเต็มที่พวกเขาไม่แพ้มานาน7นัดแต่เราเล่นกันได้ดีครับพวกเขาเป็นทีมที่เสียประตูยากแต่เราทำได้2ประตูบางทีมันน่าจะเป็น3หรือบางทีมันน่าจะเป็น3ซึ่งทำให้เกมยุติได้ครับ เอาละครับนี่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ